สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะสู่ช่อง8bahtzค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับตัวละครนะคะตัวคุกกี้เนี่ยที่น่าปั้นเนาะสำหรับไว้ตีมังกรนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่มีตัวตามที่เซฟจัดทีไว้ตอนนี้นะคะแต่ก็สามารถนำตัวอื่นที่เซฟแนะนำไปเนี่ยมาใช้ได้นะคะถ้าเกิดมี อีกอย่างหนึ่งนะคะจะมีเทคนิคในการตีมังกรเนาะสำหรับใครที่ใช้ดอกปุยฝ้ายนะคะทั้งแบบพลังโจมตีแล้วความเสียหายเนาะมันจะเหมือนกันนะคะการกดและอย่างหนึ่งนะคะใครใช้ดอกปุยฝ้ายเวอร์ชัน cool time เนี่ยมันอาจจะต้องเป๊ะนิดนึงนะคะเพราะเซฟลองหลายรอบแล้วมันแบบต้องเป๊ะมากๆเลยชะเอมนะคะใช้ตอนไหนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยมาดูกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวให้ทุกอย่างปรับเป็น 1.0 ก่อนเนาะกดดาวช็อตนะคะหลังคำว่าบอสค่ะจากนั้นเนี่ยสักประมาณ1วิ2วินะคะกดตัวของดอกปุยฝ้ายเนาะตามด้วยน้องเห็ดค่ะและเมื่อหนังสติ๊กนะคะ1วินาทีเนาะกดฉลามกับตัวแวมไพร์ทันทีค่ะแล้วต่อด้วยต่อสู้อัตโนมัติทางซ้ายมือนะคะแล้วนอกนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันรันไปเลยค่ะ เราอาจจะกดมือช่วยนะเพื่อให้ skill ได้แบบทันทีนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉลามใครนะคะที่ไม่ได้ทำ cool time มันเนี่ยมันจะ skill ไม่ทันนะคะทุกคนก็ ถ้าอยากให้ damage แรงกว่านี้เนี่ยใช้ฉลามเป็นโจมตีก็ได้นะคะแต่ว่าการกดเนี่ยอาจจะกดพร้อมๆกับตัวน้องเห็ดนะหรือพยายามทำพลังโจมตีล้วนก็จริงค่ะแต่ว่า cool time ของฉลามเนี่ยก็จะต้องสูงในระดับหนึ่งด้วยแต่ถ้าใครทำไม่ไหวเนี่ยแบบท็อปปิ้งไม่เอื้ออำนวยนะคะสามารถใส่เป็น cool time 2โจมตี3ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน ค่ะและอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะทำไมถึงใช้ชะเอมเนาะเอาจริงเนี่ยชะเอมนะคะกดง่ายกว่าดอกปุยฝ้ายในมังกรระดับสูงๆนะคะสักประมาณ 47-48 เนี่ยอาจจะพอเซฟลองกับตัวเองเนี่ย มันกดง่ายกว่าจริงๆนะคะ แต่ดอกปุยฝ้ายเนี่ยถ้าใช้เนี่ยมันจะฮิวประคองทีมเนาะทำให้ตัวของน้องเห็ดเนี่ยมันอยู่ได้แม่นกว่าแต่ว่าการกดเนี่ยจะยากกว่า ทุกอย่างกดเหมือนเดิมเลยค่ะยกเว้นชะเอมเนาะชะเอมจะกดเมื่อเราสามารถกด skill ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเมื่อกี้นะคะจะเห็นนะเซฟกดเริ่มแรกเลยนะคะ นี่ เห็ดได้ปลาพอดีนะคะนี่ฉลามนะคะกดไปค่ะก็คือที่จริงถ้ากลัวแบบว่ามันจะ skill ทันนะคะเอามือกดไปด้วยเนาะ นะคะได้ประมาณนี้เพราะว่าแวมไพร์ของเซฟก็ไม่ cri ด้วยนะคะใครที่ อยากให้แวมไพร์ cri แรงๆนะคะก็มีวิธีการแนะนำก็คือหาท็อปปิ้งพลังโจมตีที่อัตรา cri นะคะแน่นๆเราไม่ต้องสนอย่างอื่นเลยก็ได้ทุกคนนะคะมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวกันก่อนดีกว่านะคะ ตัวแรกเนาะที่จะ ต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ต้องปั้นนะก็คือตัวของแวมไพร์ค่ะแวมไพร์นะคะไม่ต้องสนอะไรเลยค่ะ แล้วสนแค่ในส่วนของ cool time กับอัตรา critical นะคะ cool time ถ้าอยากจะให้มันเป๊ะตัวหนังสติ๊กพอดีในรอบที่2นะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบคอยกดมือช่วยนะคะ ก็คือ5เปอร์เนาะที่เพราะว่าเซฟเล่น5เปอร์มาตลอดนะคะ มีแค่ครั้งนี้ที่แบบว่ากดมือช่วยเนาะเพราะว่า cool time ไม่ถึงค่ะ อัตรา critical นะคะเซฟเคยทำ12 เปอร์แล้วมันติด cri บ่อยทุกคนก็ลองทำเป็น12 เปอร์ได้นะคะ อันนี้ท็อปปิ้งของเซฟมันไม่ค่อยพอ ตัวที่2นะคะที่อยากจะแนะนำเนาะเป็นน้องฉลามเชอร์เบตค่ะ cool time นะคะ ตอนนี้เซฟตั้งไว้ที่6 เปอร์เองอะทุกคนเพราะว่าแบบท็อปปิ้งไม่พอแล้วจริงๆนะคะ แล้วความเสียหายมีติดมาสัก20ก็ดีค่ะ เวลาโดนมังกรตีเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะได้ไม่ปลิวก่อนเนาะ cool time ถ้าเป็นไม่ได้นะคะทำสัก10 เปอร์มันจะง่ายต่อการกดมากๆเลยทุกคน แต่ถ้าใครนะคะ พอมีท็อปปิ้งพลังโจมตีที่แบบมีติด cool time มาเยอะๆเนี่ยใส่เป็นโจมตีล้วนเลยก็ได้เนาะ cool time ถ้าได้ max ที่สุด มันก็ประมาณ8 เปอร์นะคะ8 เปอร์7 เปอร์อันนี้เซฟว่ากำลังเล่นได้อยู่เนาะแต่ว่าถ้าใครมีท็อปปิ้งนะคะ แต่ถ้าท็อปปิ้งไม่พอเนี่ยอาจจะมีผสมมาได้เนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องเห็ดพิษค่ะ น้องเห็ดนะคะ เน้นในส่วนของ cool time กับลดความเสียหายค่ะ ลดความเสียหายยิ่งสูง พลังชีวิตยิ่งสูงนะคะ จะทำให้เวลาน้อง skill ไปเนี่ย แล้วมันสะท้อนนะคะ น้องก็จะไม่ตาย ของเซฟเนี่ย น้องมันจะตายไวนะคะ เพราะว่า1มันโดนสะท้อน2นะคะ น้องโดนตบจากมังกร ลูกน้องมังกรเนาะ ค่ะ ก็ทำลดความเสียหายสูงๆหรือพลังโจมตีไปเนาะ มาดูกันในส่วนของท็อปปิ้งกันดีกว่าค่ะนะคะท็อปปิ้งของดอกไฟใช้เหมือนตอนเวลาเราลงด่านเลยก็ได้จะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนโจมตีล้วนก็ได้นะคะ cool time ล้วนได้นะเดี๋ยว cool time เนี่ย ถ้าลองมาแล้วเนาะก็จะเป็น cool time ที่มี 21 เปอร์ของเซฟ21 เปอร์ที่แบบว่ามันเป๊ะมากอะทุกคนมันจะหาท็อปปิ้งยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครแบบ กดยากไปนะคะ ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ในช่วงมังกรระดับแรกๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องดอกไฟนะคะเวอร์ชั่น cool time ล้วนกันดีกว่าเนาะมันจะกดยากนิดนึงนะคะ เห็นไหมมันต้องเดินมาสักพักนึงก่อนแล้วเราค่อยกดนะคะ พยายามสังเกตลูกแกะนะคะ นี่จะเห็นนะ ทุกอย่างกดเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมว่าถ้าลูกแกะมันกำลังจะหายไปพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยไปลอง test ดูก่อนเนาะว่าทีมของตัวเองเนี่ย ลูกแกะมันจะหายช่วงประมาณไหนนะคะ เพราะว่าถ้าลูกแกะหายเนี่ย ตอนที่มันโดนมังกรตีตบนะคะ มังกรเลเวลสูงๆเนี่ย ตัวของแวมไพร์กับตัวของเห็ดเนี่ยมันจะปลิวเลยเพราะเซฟเป็นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนไปลองก่อนเนาะว่าน้องดอกไฟของแต่ละคนเนี่ย ประมาณไหนนะคะ ถึงจะพอดี แล้วให้สังเกตว่าถ้าเรากดน้องดอกปุยฝ้ายตรงนี้ น้องแกะจะหมดตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนสังเกตดูเนาะระยะนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะปลิวได้นะคะอันนี้ให้ไปลองดูก่อนนะทุกคนนะคะ ยังไม่ ให้แบบไปลองใช้จริงๆนะคะ ให้ลองดูก่อน ถ้าลองแล้วโอเคนะแล้วค่อยใช้งาน อีกอันนึงนะคะชะเอม ชะเอมเนี่ยเหมาะกับการตีมังกรบนๆมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้แบบทำ ดอกปุยฝ้ายแบบ cool time นะคะ อย่างที่เซฟทำไปเมื่อกี้ ใช้ง่ายใช้สะดวกแต่เสียอย่างเดียวค่ะ คือถ้ามัน ติด cri ใช่ไหม <laughs> skill มันติด cri นี่ขนาดเฟอร์น้อยบางทีมันก็ติด cri นะคะพยายามให้ไม่มีอัตรา cri ไปเลย ถ้ามันติด cri เนี่ยมันจะสะท้อนตายไวมากเลยทุกคนนะคะ อันนี้คือข้อเสียของชะเอม แต่ปุยฝ้ายนะคะ ข้อดีคือมันจะไม่สะท้อนตัวเองตาย ค่ะ ก็นั่นแหละให้ทุกคนให้ไปแบบไปลองดูกันนะคะ ชะเอมเนี่ยด้วยความที่ลูกน้องมันยืดกว่านิดนึงนะ ระยะเวลามันยืดกว่านะคะ แล้วก็คิดว่าช่วง cool time เนี่ย มันไวกว่าด้วยนะมันก็เลยทำให้ ชะเอมใช้ง่ายกว่าเวลาเราตีมังกรระดับบนๆนะคะ แต่ถ้าใช้ดอกปุยฝ้ายอย่างที่เซฟบอกนะ ทุกคนต้องไปลองกับทีมตัวเองก่อนเนาะว่าน้องแกะที่ summon ออกมาเนี่ยมันหายช่วงไหนนะคะ เพราะน้องแกะ3ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่รับ damage นะคะ มังกรตอนที่มันข่วน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวคุกกี้ตัวอื่นจะปลิวแทนนะคะ จริงท็อปปิ้งเซฟแบบบ้านๆมากเลย เพราะว่าไปเน้นใน arena นะคะอ่ะมาดูต่อของดาร์คช็อกนะคะดาร์คช็อกพลังโจมตีล้วนเซฟจะใช้ตอนเวลามังกรยังไม่สูง เมื่อมังกรนะคะเลเวล 45 ขึ้นไปเซฟจะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนเลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะท็อปปิ้งเพียงพอเนาะสำหรับการใส่ให้น้องดาร์คช็อกนะคะแบบพลังโจมตีล้วน แล้วมีออฟลองเป็นลดความเสียหายนะสัก 25 เปอร์นะคะ ก็นำมาใช้ได้เลยทุกคนนะคะ มาใช้แทน อันนี้เซฟก็ อารมณ์แบบว่ายัดยัดท็อปปิ้งนะ ให้มันมีเท่าที่มีไว้ก่อน ครั้งนี้เซฟจะพยายามทำท็อปปิ้งที่แบบว่าเท่าที่มีไปก่อน เพราะว่าหนึ่งคือเราเชื่อว่าหลายๆคนอะท็อปปิ้งไม่ได้แน่นอยู่แล้ว ไหนจะ arena ไหนจะตีมังกรนะคะ ไหนจะศึกประจันบานซึ่งมันเยอะมากๆตัวต่อมานะคะ ถ้าใครที่ไม่มีสิ่งที่เซฟกล่าวไปเนาะตัวคุกกี้เนาะแต่มีลูกเกดนะคะ ลูกเกดเอามาแทนตัวฉลามได้นะคะ ก็พยายามเนี่ยทำ cool time นะคะ ให้ได้สัก7เปอร์ทุกคน มันจะกำลังพอดีนะคะสำหรับการออก skill ดีเซฟก็พยายามเปลี่ยนนะคะ ท็อปปิ้งเท่าที่มีก่อน นะคะนะเซฟพยายามนะคะว่าเพราะว่า เคยไปเจอมาหลายหลายหลาย ID หลายคนเหมือนกันที่แบบว่าท็อปปิ้งเนี่ยอาจจะแบบเฉพาะเจาะจงในการลง arena หรือลงด่านอย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบสลับท็อปปิ้งยากนะคะ ก็ จะแนะนำเท่าที่แบบใส่ได้ประมาณคร่าวๆให้ดูก่อน นะคะ ตัวของนักสำรวจเนาะถ้าเกิดใครไม่มีแวมไพร์จริงๆนะคะ หรือไม่มีเห็ดไม่มีฉลาม สามารถใส่นักสำรวจได้นะคะ นักสำรวจเนี่ย skill นะคะ ใกล้เคียงกับแวมไพร์เลย แล้วถามว่าแรงไหมแรงนะคะ แต่ว่านอกจากว่าน้องเป็น rare เนี่ย หลายๆคนก็เลยไม่ได้ปั้นไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบว่า เอ้ยไม่มีตัวทำ damage เดี่ยวจริงๆนะ ใช้นักสำรวจได้นะคะ ปั้นมาก็สามารถไปลองเล่นได้นะ arena เนาะเซฟเคยแนะนำไปแล้วนะคะ ว่า arena มันก็ใช้ได้เนาะสำหรับตึง damage นะคะ แล้วก็ไม่สะท้อนด้วย ต่อมานะคะ คุณข้าวลายนะคะ แรกๆเนี่ยเซฟใช้บ่อยมากเนาะนะคะ ก่อนที่แบบจะมาลองใช้เห็ดหรือฉลามหรือต่างๆเนี่ย แต่ข้าวลายนะคะ damage แรงจริงค่ะ ข้อเสียคือสะท้อนตายนะคะเวลายิงมังกร อันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่มีทีมจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ มัน damage ทีเดียวแต่แรงเนาะประมาณ M1 นะคะ อันนี้ทีมของนักสำรวจนะคะ ถ้าใครใช้นักสำรวจก็ประมาณนี้เลยค่ะนะคะนี่ใช้ชะเอมหรือไฟก็ได้เนาะนะคะ นี่ก็จะเป็นทีมที่ใช้ชะเอมนะคะ ก็จะบอกว่าทุกทีมนะคะ อาจจะต้องมีชะเอมหรือดอกปุยฝ้ายด้วยนะ เพื่อที่จะ summon ลูกออกมานะคะ เพื่อรองรับเท้าแทนตัวคุกกี้หลักนะคะ ที่จะทำ damage นะทุกคน นะคะ ก็อย่าลืมนะ อยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดใครที่จะลองตีมังกรจริงๆนะคะ ให้ไปลอง test ก่อนในส่วนของฝึกต่อสู้ในโหมดฝึกต่อสู้นะทุกคนนะคะ ถ้าเกิดฝึกแล้ว test แล้วเรากดจังหวะตีมังกรเนี่ยแบบโอเคแล้วนะคะ ค่อยไปลองตีแบบจริงๆดู มันจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบหัดกด skill ด้วยนะคะ ส่วนตัวของน้องดอกปุยฝ้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าให้ทุกคนดูว่า cooltime ของตัวเองเท่าไหร่ แล้วจังหวะน้องแกะที่จะวนออกมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยที่จะ summon ออกมาเนี่ยจะพอดีกันหรือเปล่านะคะ กับตอนที่มังกรเนี่ยมันข่วนมาพอดีนะคะ ก็ให้ทุกคนลองไป test ดูด้วยนะคะ อันนี้แบบ เพราะว่าฉันเคยตีพลาดไปแล้ว <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ หรืออันไหนที่เซฟอธิบายผิดไปก็สามารถแนะนำนะคะ ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณในการรับชมในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ part ถัดไปนะคะ จะเป็นเกมไหนก็เดี๋ยวมารอดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมอีกรอบนึงค่ะ เจอกันนะ บ๊ายบาย